รวมสิทธิ์การเยียวยาจากประกันสังคมในช่วงสถานการณ์โควิด -19 กำลังแพร่ระบาด
การเยียวยาช่วงโควิดของสำนักงานประกันสังคมนะคะ 9 ประเภทกลุ่มกิจการของนายจ้างที่ได้รับการเยียวยา เช่นเรื่องของการก่อสร้างนะคะ ที่พักแรมและบริการด้านอาหาร ศิลปะความบันเทิงและนันทนาการ กิจกรรมการบริการด้านอื่นๆ การขายส่งสินค้าและขายปลีก การซ่อมแซมยานและจักรยานยนต์ การขนส่งสินค้า ข้อมูลข่าวสารและการสื่อสาร กิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการ และกิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน
แล้วแบบนี้เจ้าของกิจการจะได้รับการเยียวยาอย่างไรบ้างคะ
นายจ้างจะได้รับหัวละ 3,000 บาทต่อจำนวนลูกจ้าง 1 คน สำนักงานประกันสังคมจะเยียวยาให้ไม่เกิน 200 คนของลูกจ้าง นายจ้างสามารถลงทะเบียนในระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคมได้เลย
ในยุคเศรษฐกิจโควิด -19 เราก็จะสู้และฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างผ่านไปได้
รู้สู้ได้
รู้สู้ได้